ทำให้เราต้องปรับตัว หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการประมูลทะเบียนรถเลขสวย วันนี้เราก็จะใช้วิธีการประมูลแบบออนไซต์ซึ่งทุกคนจะเข้ามาแข่งขันราคากันณห้องประมูล ซึ่งก็จะมีการยก สำหรับการประมูลในวันนี้นะคะ นอกจากท่านจะเป็นเจ้าของหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยแล้วนะคะ ท่านก็จะได้ร่วมจังหวัดระยอง และก็อย่างที่กล่าวไปนะคะจาก VTR ว่าจะมีเพิ่มเติมอีกเป็นเลขหมายเลขทะเบียนรถเดิม
ครับหรือว่าทะเบียนสวยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเลขที่ทั้งสวยทั้งเฮงเลยครับเพราะว่าเงินที่เราใช้ในการประมูลนะครับเป็นเงินที่
ประมูลทะเบียนรถเลขสวยประจำจังหวัดระยองนะคะ กับหมวดอักษรขับรถเลขสวยร่ำรวยเงินทองค่ะช่วยต้อนรับนะคะ รวมถึงพูดถึงที่มาค่ะของการประมูลในรูปแบบของ New Normal Auction ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ที่จังหวัดระยองนี้ด้วยนะคะดัง 36,000ค่ะคุณพิมพ์ชนกค่ะ36,000ค่ะคุณพิมพ์ชนกนะคะ36,000 บาทค่ะเป็นคุณพิมพ์ชนกนับหนึ่ง36,000 บาท 7,000 บาทอยู่ที่คุณพรุษนะคะ คุณพิมพ์ชนกจะมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าคะเนี่ยตะกี้นี้คุณพรุษเขาจะได้อยู่แล้วนะคะ คุณพิมพ์ชนกถ้าอยากได้ต้องรีบมาด่วนๆแต่ถ้าเกิดคุณพิมพ์ชนกคุณ นับสามค่ะ ได้แล้วคุณมนตรี 2020 ค่ะ จบลงค่ะ 35,000 บาทมนตรีได้ มาไปก่อนที่ 20,000 20,000 บาทค่ะอยู่ที่คุณนาราค่ะ 20,000ถ้วนอยู่ที่คุณนาราวดี 21,000 นะคะ 3 ค่ะ 3003 ระยองค่ะ จบที่ 29,000 AJ ได้หมายเลขต่อไป 3 ค่ะ คุณ AJ ได้ค่ะกไก่วอแหวนเลขเสริม 3003 ค่ะ จบที่ 29,000 AJ ได้รับ หมายเลข1 24,000ค่ะเป็นคุณรับนับ 2 ค่ะ และ 24,000 ค่ะนี่ถูกที่สุดเลยนะเนี่ย 25,000 ตามที่ 29,000 ไปเลยคุณ AJ ค่ะ2คุณเดวิลได้ หมายเลขต่อไป 3030 ค่ะ 3030 เริ่มกันที่คุณสมพงษ์ก่อนนะคะ อยู่ที่ GL 7,000 นะคะ 7,000 บาทอยู่ที่คุณสมพงษ์ค่ะ 7,000 บาทค่ะนับ1 7,000 ค่ะ โอ้17,000ไปเลยคุณฟอฟฟี่ค่ะ 17,000 ค่ะอยู่ที่คุณฟอฟฟี่นับ1 17,000 ค่ะ 18,000 ค่ะคุณ AJ ค่ะ 18,000 ค่ะคุณ AJ นับ1 18,000 อยู่ที่คุณ AJ นับ2ค่ะ และ 18,000 ค่ะนี่ถูกมากเลยนะเนี่ยครั้งสุดท้ายค่ะ 27,000 บาทเป็นคุณ AJ ค่ะนับ 28,000 ค่ะคุณเดวิลค่ะ 28,000 นับ อยู่ที่คุณพรุษนะคะ คุณพิมพ์ชนกถ้าคุณพิมพ์ชนกไม่มาคุณจะขายให้กับคุณพิมพ์ชนกมาแล้ว 44,000 ค่ะ 44,000 ค่ะที่และ 25,000 ค่ะอยู่ที่คุณดาวที่ถูกที่สุดเลย จะเป็นป้ายแรกที่ไม่ถึง 30,000 นะคะ 26,000 ตาม 27,000ค่ะอยู่ที่คุณรับนับ2ค่ะ และ 27,000 28,000 AJ ค่ะ 28,000 ค่ะเป็นคุณ AJ นะนับ1นับ2ค่ะ 28,000 บาท
ที่จะนำออกประมูลในรอบนี้นะคะ ก็จะมี 301 หมายเลข ซึ่งเป็นหมวดของขอไข่งองู ขับรถเลขสวยร่ำรวยเงินทอง แล้วโดยที่แผ่นป้ายทะเบียนรถนี้ได้ผ่านพิธี อธิษฐานจิตจากหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่จังหวัดระยอง นอกจากนี้นะคะ ท่านยังเมตตาที่ลงอักขระในแผ่นป้ายทะเบียน ถ้ายิ่งเป็นการที่จะไปเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่ได้รับ เป็นเจ้าของแผ่นป้าย ในครั้งนี้ก็มีการลงอักขระไว้หลายแผ่นป้าย ก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย เพื่อที่จะนำเงินเข้ากองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยนำไปใช้ในกิจกรรมรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย เสริมสร้างจิตสำนึกของเยาวชนลูกหลานเราในจังหวัดระยอง ก็มีโอกาสในครั้งนี้เชิญชวนนะคะ มาร่วมกันทำบุญ และก็ร่วมเป็นเจ้าของแผ่นป้ายทะเบียนรถสวยขอบคุณค่ะ